เหลือเวลาอีก สาม วันแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกก็จะเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งตอนนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็ได้ไป สาม ดิวหลักๆนะครับก็คือเบนจามินเซสโก้นะครับเอมเบอร์โมแล้วก็มัทธิวส์คุนย่านะครับแล้วดูจากสถานการณ์ณตอนนี้นะครับแมนยูก็ยังมีโอกาสลุ้นดิวที่ สี่ อยู่นะครับซึ่งดิวที่ สี่ ก่อนหน้านี้ก็คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นทางจิโจ้ดอนนารุมม่านะครับซึ่งก็ทางเปเชนะครับไม่ต้องการทางดอนนารุมม่าครับแล้วก็มีข่าวว่าพร้อมที่ปล่อยออกจากทีมนะครับด้วยราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ครับส่วนอีกคนนึงครับก็มีข่าวกับทางคาร์ลอสบาเลบ้านะครับแต่ดูจากสถานการณ์ณเวลานี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสไม่น้อยครับที่ดิวที่ สี่ ของแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ใช่จีโจ้ดอนนารุม่าแต่ตอนนี้อาจจะเบนเป้าทั้งหมดไปที่คนนี้แหละครับคาร์ลอสบาเลบ้ามิดฟิลด์ตัวกลางของไบรตันนะครับ ทำไมถึงผมถึงพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดครับ ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวจากทาง Sky Sports ครับมีการรายงานบอกว่าณเวลานี้นะครับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดจะมีการเคลียร์นักเตะที่มันค้างค้างคาคาอยู่ออกจากทีมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะอย่างลาสมุสฮอยลุนจารอนซานโช แอนโทนีหรือนักเตะอย่างกานาโชนะครับแมนยูก็จะลบพวกนี้ออกจากทีมครับเพื่อที่จะระดมทุนนะครับไปซื้อทางคาร์ลอสบาเลบ้าครับแล้วก็ดูจากข่าวในกระแสอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสมุสฮอยลุนเองครับก็ทุกสื่อรายงานตรงกันนะครับว่าตอนนี้กำลังจะย้ายไปสู่ทีมอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับด้วยออปชั่นนะครับในการยืมตัว หก ล้านยูโรพ่วงด้วยออปชั่นในการซื้อขาดอีก สี่สิบห้า ล้านยูโรด้วยกันนะครับซึ่ง มีโอกาสสูงที่ฮอยลุนจะย้ายทีมครับนี่คือดีลของฮอยลุนน่าจะเคลียร์กันได้ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับนี่คือดีลแรกครับส่วนดีลของจาดอนซานโชครับก็มีโอกาสครับเพราะว่าหลายๆสื่อก็รายงานตรงกันนะครับว่าตอนนี้มีข่าวกับเบซิกตัสอยู่นะครับแต่ว่า ทางซานโชก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับเพราะยังไม่ได้มีความชัดเจนมากมายสื่อใหญ่ๆยังไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนกานาโชแน่นอนครับเขาบอกแล้วนะครับว่าทีมเดียวที่เขาอยากไปเล่นด้วยนั่นก็คือทางเชลซีครับก็ต้องดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยขนาดไหนนะครับแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าดีลนี้แมนยูก็จำเป็นต้องขาดทุนย่อยยับแหละครับเพราะว่า มัน ไม่มีเยื่อใยชิ้นดีแล้วนะครับกับทางกานาโชนะครับปล่อยไปในส่วนตัวผมนะปล่อยไปแบบขาดทุนยังเก็บเอาดีดีกว่าเก็บเอาไว้ใช้งานแบบ คือเก็บไว้ลกหูลกตาครับผมว่าขายไปซะดีกว่ายอมขาดทุนไปไม่มีปัญหานะครับส่วนแอนโทนีก็ว่าอีกทีหนึ่งครับเพราะสื่อเกียร์สูงๆก็ยังไม่ได้มีรายงานนะครับว่าทีมไหนต้องการตัวอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือสี่ดีลขาออกที่พร้อมจะโละเพื่อทางฝั่งของคาร์ลอสบาเลบ้านะครับ ส่วนในกรณีของผู้รักษาประตูนะครับไซมอนสโตนครับแห่ง บี บี ซี เทียร์หนึ่งอีกหนึ่งคนนะครับก็มารายงานครับว่ากรณีของผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนครับจิโจ้ ดอนนารุม่านะครับก็ตอนนี้ปิดฉากกับเปเชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลุยส์ เอนริเก้ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ไม่เลือกทางดอนนารุม่านะครับและไปเลือกทาง ผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับนั่นก็คือ ผู้รักษาประตูที่ซื้อมาจากลิวนะครับเชวาลิเยนะครับก็เป็น มือหนึ่งในเวลานี้แทนที่ของดอนนารุม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งดอนนารุม่าก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวนะครับว่าเขาขอบคุณแฟนบอลขอบคุณเมืองปารีสขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ ต้องเข้าใจเขาอะไรประมาณนี้ในในในเนื้อหานะครับซึ่งณเวลานี้ครับปีศาจแดงแมนยูเต็ดครับไซมอนสโตนก็รายงานนะครับว่า แมนยูอาจจะไม่ได้เล็งถึงความสำคัญตำแหน่งกับผู้รักษาประตูก่อนครับกรณีถ้าเกิดจะซื้อผู้รักษาประตูนะครับนั่นคือต้องขายโอนาน่าออกจากทีมได้ก่อนครับผู้รักษาประตูต้องไปก่อนถึงจะซื้อจิโจ้ดอนนารุม่าเข้ามา และค่าเหนื่อยต่อปีนะครับแล้วเอามาเฉลี่ยเอามาหารกันนะครับดอนนารุม่าครับ ถ้ามีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นจริงๆครับจะอยู่ที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งค่าเหนื่อยจำนวนนี้นะครับรายงานข่าวบอกว่าแมนยูก็ไม่พร้อมที่จะจ่ายครับยังไม่มีความจำเป็นกับการซื้อผู้รักษาประตูครับก็ดูแล้วนะครับความห่างไกลในเวลานี้กับดีลของ ดอนนารุม่าก็ต้องใช้คำว่าห่างไกลอยู่นะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีการสอบถามถึงราคาความเป็นไปได้ในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็จริงนะครับแมนยูคือสนใจจริงๆนะครับไม่ได้สนใจนะครับแต่ว่าพอค่าเหนื่อยมันแพงแล้วก็โอนาน่ามันก็ยัง ยังยังย้ายออกไม่ได้ครับแมนยูก็ยังจำเป็นต้องใช้โอนาน่านะครับแล้วก็ตอนนี้เลกิปในฝรั่งเศสก็มีการรายงานครับบอกว่าตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองนะครับอยากจะได้ดอนนารุม่ามาร่วมทีมแล้วก็มีการเจรจาดีลนี้ด้วยตัวเองด้วยนะครับนั่นคือสื่อจากเลกิปนะครับก็มีโอกาสสูงครับที่ดอนนารุม่าอาจจะไปแมนซิตี้ครับนี่นะครับคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวณเวลานี้นะครับณเวลานี้ ทุกสื่อรายงานกันนะครับว่าแมนยูยังไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นให้กับทางไบรตันนะครับซึ่งสกายสปอร์ตสื่อล่าสุดที่รายงานบอกว่าตอนนี้ ต้องการจะเคลียร์ทุกดีลก่อนฮอยลุนซานโชกานาโชถ้าเคลียร์ดีลพวกนี้ได้ลงตัวลงล็อกเมื่อไหร่นะครับแมนยูก็จะพร้อมนะครับที่จะไปซื้อตัวคาร์ลอสบาเลบ้ามาจากไบรตันทันทีนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันครับดีลนี้เนื่องจากคาร์ลอสบาเลบ้าครับเขามีสัญญากับไบรตันเหลือสามปีด้วยกันแล้วก็ไบรตันเองก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะครับดังนั้นถ้าจะซื้อบาเลบ้ามาจริงๆเงินก็ต้องตามที่ไบรตันต้องการแล้วครับดูแล้วดีลนี้ก็ตามข่าวแล้วครับหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือแปดสิบเจ็ดล้าน ปอนด์นะครับก็น่าจะมีให้เห็นนะครับก็ดูแล้วกันนะครับช่วงโค้งสุดท้ายนะครับแมนยูจะมีผู้เล่นเข้ามาสู่ทีมหรือเปล่านะครับแต่สำหรับผมถ้าไม่ได้ดอนนารุม่าก็โอเค ถ้าได้คาร์ลอสบาเลบ้ามาอีกคนนึงก็ยังยังดีนะอยากได้มากๆถ้าได้มิดฟิลด์ตัวกลางมาหรือผู้รักษาประตูสักคนหนึ่งอะอย่างน้อยก็จะได้ลุ้น top four แบบเต็มเต็มเต็มตัวนะครับก็ขอภาวนาแล้วกันนะครับขอให้ได้มาสักหนึ่งแล้วกันนะผู้รักษาประตูก็ได้หรือจะเป็นคาร์ลอสบาเลบ้าก็ได้ขอขอให้ได้มาสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดเห็นเหมือนผมไหม ว่า จริงๆก็อยากจะได้ผู้รักษาประตูก่อนนะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่ได้ผู้รักษาประตูก็ขอบาเลบ้าแล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะเวลานี้นะครับอยากจะขยายธุรกิจนะครับนี่เลยครับขอแนะนำรถยนต์ Suzuki Carry คันนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างบนนะครับเป็นรถยนต์ Suzuki เป็นรถบรรทุกอเนกประสงค์นะครับเอามาดัดแปลงทำอะไรก็ได้นะครับตอนนี้นะครับมีแคมเปญพิเศษที่ชื่อว่า Drive Your Dream ครับเคียงคู่กับทุกธุรกิจครับถ้าคุณซื้อ Suzuki Carry ในวันนี้นะครับจนถึง สามสิบ กันยายนนี้สิ่งที่คุณจะได้รับครับข้างบนเห็นไหมครับส่วนลดสูงสุดกว่า สามหมื่น บาทแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะครับหากใครสนใจนะครับไปลองขับกันได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับพนักงานดูแลอย่างดีแน่นอนครับหรืออยากไปดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆครับ ง่ายนิดเดียวครับเวลานี้คุณสามารถเข้าไปเช็คดูได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ